My eyes, and I'm ready to go. Lead me into the
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการฮาร์ดคอร์บอลเต็งรายการวิเคราะห์ฟุตบอลที่จะมาพบกับเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ทางรายการของเราก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปดูที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยครับ ส่วนวันนี้ตัวที่จะหยิบมาฝากกันจะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับผมจะเป็นคู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านพบกับลีดส์นะครับสำหรับความพร้อมทางด้านเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดเพิ่งจะบุกเอาชนะเอเวอร์ตันมาได้สามต่อสองทำให้สองเกมหลังสุดคว้าชัยชนะรวดความพร้อมทีมจะยังไม่สามารถใช้งานสมานกอร์ดอน มาติอัสยอร์เกนเซนแฟรงค์ออเยกาและอีธานพีนอกคาดว่าจะจัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีเอมโบโม อีวานโทนี่และโยแอนวิสซ่าออกสตาร์ทเป็นสามประสานในแดนหน้าคอยล่าตาข่ายและใช้มาติอัสเยนเซนคริสเตียนนอร์กาดและคริสเตียนอิเล็กเซนปักหลักคุมแดนกลางส่วนความพร้อมทางด้านทีมเยือนลีดห้านัดหลังสุดไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแพ้ไปถึงสามนัด ทำให้หลุดมาอยู่ในโซนพื้นที่ตกชั้นต้องมาลุ้นกับนัดสุดท้ายนี้สำหรับความพร้อมทีมก่อนลงสนามจะไม่สามารถใช้งานแดเนียลเจมส์และลุคไอลิงสองตัวหลักที่ติดทดแบนส่วนไทเลอร์โรเบิร์ตสจวตดักลาสแพทริกแบมฟอร์ดคริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลและอดัมฟอร์ชอยังคงบาดเจ็บอยู่การจัดทัพคาดจะเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นัดนี้ยังคงต้องใช้กองหน้าดาวรุ่งอย่างโจเกลฮาร์ดออกสตาร์ทเป็นตัวจริงส่วนในแดนกลางลาฟินยาโรดริโกโมเรโนและแจ็คเฮริสันสามตัวหลักพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงสำหรับความเห็นของคู่นี้นะครับผมมองจากสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมมีโอกาสตกชั้นไปแบบไม่สามารถเก็บคะแนนในนัดสุดท้ายได้สูงมากเนื่องจากตัวหลักบาดเจ็บและติดโทษแบนไปเกือบครึ่งทีมยิ่งเกมนี้จำเป็นต้องชนะเท่านั้นจำเป็นต้องเปิดเกมใส่เบรนท์ฟอร์ดที่กำลังมั่นใจชนะมาถึงสองนัดติดด้วยขุมกำลังตอนนี้อาจจะโดนสวนกลับไปได้ง่ายๆเรทราคาวันนี้เปิดมาที่เสมอ ขอเลือกเชียร์กับฝั่งเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดที่ขุมกำลังดูเหนือกว่าแถมวันนี้ยังได้เล่นในบ้านอีก ไม่แพ้แน่นอนครับวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางยูฟ่าสองสองสองด้วยนะครับขอบคุณครับ